คอปลาคอก็กินหัวอาหาร
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาดู
ปลาคอหน้า
กบ มาดูกบในกระชังที่เคยพามาดูตั้งแต่คราวที่แล้วนะคะ ว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหน ปลานิ่นก็มีแต่ขาวๆ
ปลาอีหยังวะ ปลาอีหยังแน่นี่
ปลานิ่นกินมาท่านเขาดอกปลา
ปลาอีหยังแน่นี่
นินตะเพียนดุก
อันนี้จังเห็นคักบัดนี้
ขี้กันอยู่
อ
ปะนะ
ี
อ้าวมันตัวใหญ่มันต้องแหย่กันคักเลยนะ
พุ่นน่ะ โอ้ย ซื้อมาเท่าใดกันนี่
โลครึ่ง
โลเคิงซื้อลูกออดมาโลเคิงได้ซ้ำนี่ แต่ซื้อซื้อกบกบซื้อกบหน่อยมานี่สิบ่เหลือปานนี้เนาะมันสิกัดกันมันสิ
บ่บ่ ซื้อกบหน่อยบ่ยัง
เสื้อมันเสียน
อ้าบ่คิดว่าลูกอ่อนมันสิ
ปรับตัว
ได้คักปานนี้เนาะ
อือ ซื้อหวกมา
อืม
อันนี้ตอนนั้นมาเบิ่งบ่ทันหลายบ่ทันใหญ่ปานนี้
อืม นะเว้ยบางทีกันสอนสองสอนสามหนึ่งสอนสามสอนสี่
เว้ย อื้อ
ที่ตัวกันแถวข้างหลัง
คุณมันกัดกันอูดอาดอูดอาด ยื้อ เอาห้องเป็นแล้ว อืม กินอาหารญาติกันโอ้มันกระโดดกินอย่างเทิงใบนะ
อืม
นู่นนี่
เห็นอยู่
อย่าไปนั่งริมมากเดี๋ยวมัน ลื่นตะโอ้ยแต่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 ปลาปลาปลา
หากไปตัว
วาย ต้องขยายกระชังออกซ้ำนี่ก็ใหญ่เลยเด้มันแออัดกันแล้วนะ
ตำนี่ก็คิดเทละสามเทละสี่
เออมันมันเบียดกันแล้ว
อืมปลา
เย้ยปุ่นน่ะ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  ว้าย
เทลงไปโลเดียวบุบกินข้าวเดียวหลับบัด บสนักหัวอาหาร
เห็นบ่ปลาเห็นปลาเห็นปลาบ่ปุ่นน่ะปุ่นน่ะปุ่นน่ะยื้อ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 
มึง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 คุณ ป่าป่า
อ่ะ
ป่า
หนีเด้อน้อง
อืม
อ่ะ
กบ
มือกบ
ปลา
กบ
กบ
ปลา
กบ
เฮ้ยปากบักคือ
ปลาไม่มูนี่ปลาอย่างเงี้ย
ปุ่นน่ะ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 
ปลาทอดไม่มาดู ปลาอย่างเยอะเลย
อุ้ย
เหมือนก็จะไปบ้านอาหารที่วัดอะ
เลี้ยงไว้ถ้ากินยามแล้ง
ปลาเท่าคนอ่ะ
ยื้อ
โอ้มันจะเอามาลงนี่ดีเนาะย้ำมันก็ลื้อขึ้น ลื้อขึ้นใส่ดาบที่อัพเนาะไปหาขายไหม
โอ้นะ อุ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ขนาดมาดูเต็มเลย
เลี้ยงไว้กินยามยามแล้ง ยามเพิ่นบ่มีกิน ปุ่นน่ะกบก็หลายปลาก็หลาย คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ปลามันมูนี่ก็เอาเลย